สวัสดีครับและนี่ก็คือรายการ Flukexo Gamer นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการเป็น TGN กับ Partner นะครับ และนี่ผมก็ใช้ Gmail ของเพื่อนผมนะครับ พิมพ์ไปเลยนะ TGN หรือเข้า YouTube มาก่อนก็ได้ครับ YouTube โอเค นี่ครับ TGN แล้วก็ Partner นะครับ ของผมบอร์ดแบนทีวีรับนะ นี่ครับ แล้วก็มาที่ช่องฉัน อันนี้ไม่มีคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะ ไม่มี <coughs> ขอแป๊บ อ้าว มีแล้วเหรอ ไม่รู้ด้วยนะครับว่า มีหรือยังไม่มีนะ เพราะผมยังไม่เคยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งซิงนี้ครับ หรือ log me in ให้เราโจน จอยนะครับ อ่านว่าอะไรไม่รู้ อ่านว่าจอย TGN นะครับ <coughs> เสียงแตกนะครับ เนี่ยครับ ให้เรากดจอยโจนอะไรไม่รู้ ผมไม่รู้ด้วยนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะใส่ Gmail ของเพื่อนไปนะครับ โอเคนะครับ ให้เรามาที่ Partner My Channel นะครับ แล้วก็มา ตรงไหนล่ะ ตรงนี้ก่อนนะครับ การตั้งค่าช่องนะครับ 2015 เลยเนี่ย 258 นะครับ ให้เรากด allow นะครับ allow alone ไม่รู้แหละ มันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เพียงไอความ อ๋อ คือ channel นี้ยัง ตกต่ำเกินไปนะ ไม่มี subscribe เยอะ หรือ แบบว่า คนดูยังไม่ถึงอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปไปหา อีเมลมาก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเจอกัน ข้างหน้าครับ โอเคนะครับ ในเมื่อผมหาไม่ได้ก็ไม่ต้องหาแม่งละนะครับ แล้วก็ มันทำไม่ได้นะ ถ้า อย่างน้อยคน subscribe ประมาณสัก 20 ขึ้นได้มั้งนะครับ ของผม 25 25 26 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็คนดูประมาณ 5,000 ขึ้นนะ ของผม 6,000 นะครับ เดี๋ยวถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะตัดคลิปให้ดูเลย เราดู นี่ครับ เห็นไหมเครือข่ายบอดแบนทีวีเกมมิ่ง พันธมิตรตรวจสอบแล้วนะครับ คือบางครั้งนะครับที่เรา กรอกข้อมูลอะไรเสร็จแล้วประมาณนี้นะครับ ใส่อีเมลมันไม่ขึ้นว่า sorry ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะให้ใส่ ชื่อ first name อะไรประมาณนี้แหละครับ นะครับไม่มันอาจจะไม่ขึ้น Gmail นะครับ หาใน Gmail ไม่เจอเฮ้ยมันไปไหนวะนะครับเหมือนผมนี่แหละ ผมนี่หลายครั้งเลยนะครับ ส่วนมากจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เจอใน Gmail ผมแนะนำให้คุณมา น่าจะตรงนี้เลยมั้ง เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะขึ้น แถวนี้แหละครับ ว่า บอดแบนทีวีรับอะไรประมาณนี้แหละ หนึ่งไม่ใช่ก็ ไม่ใช่ไปเลย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ต้องเป็นภาษาอังกฤษวะเนี่ย แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ ผมเข้ามั่วๆมานะ ผมว่าน่าจะตรงนี้แหละ ไม่งั้นก็แดชบอร์ดนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมวิวผม 6,370 คน แล้วก็มาจำนวน Subscribe 26 คนนะครับ มันจะขึ้นมาแถวๆนี้แหละ ผมก็กดคลิกไปเลย มันจะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ ก็ ทำตาม ที่ผมบอกแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่สอน เท่านี้เองสอนเกือบไม่ได้นั่นแหละนะครับ เพราะว่าไม่มี Gmail เข้านะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ